เขาอยากไปเที่ยวทะเลอ่ะดูดิ
อยากไปเที่ยวทะเลอ๋อไปไหมล่ะ
ไลฟ์สดครั้งนี้บอกเลยว่าทำเอาด้อมแทบแตก เพราะมันไม่ใช่แค่การกดปุ่มขึ้นไลฟ์ธรรมดา แต่เป็นนาทีประวัติศาสตร์ของหลิงออมจริงๆ ทันทีที่น้องออมกดเข้ามา เสียงกรี๊ดก็ดังลั่นแชด เมื่อแฟนๆเห็นคำที่น้องออมหลุดออกมาคือ อ้วม คำสั้นๆที่หลายคนรู้กันดีว่าเป็นคำลับเอาไว้เรียกแฟน เพราะก่อนหน้านี้น้องออมเคยถูกถาม ถ้ามีแฟนจะเรียกว่าอะไร เธอก็เขียนลงกระดาษคำนี้ งานนี้พอพูดออกมาต่อหน้าพี่หลิงแฟนๆเลยยิ่งฟุ้งกันใหญ่ ยังไม่ทันหายใจหายคอ น้องออมก็ปล่อยหมัดสองชวนพี่หลิงไปเที่ยวทะเล เขาอยากไปทะเลอะพี่หลิง พี่หลิงก็รับลูกทันที อยากไปทะเลอ๋อไปไหมล่ะ บทสนทนาง่ายๆ แต่ฟีลเหมือนคนรักชวนกันไปทริป พอถามต่อว่ามีวันหยุดไหม พี่หลิงโต้กลับว่า มีขอพี่แหม่มล่วงหน้าได้เลย จังหวะนี้ทำเอาคนดูหัวเราะพรืด
ไปไหมล่ะ
เรามีวันหยุดปะ
มี มีก็ขอพี่แหม่มล่วงหน้าเลย
แต่เด็ดสุดต้องยกให้พี่หลิงที่พูดจริงจังต่อเนื่อง ช่วงเดือน 11 3 วัน 2 คืนฝากพี่แหม่มด้วยค่ะ ก่อนที่น้องออมจะเล่นใหญ่ บอกให้ทุกคนช่วยกันบอกพี่แหม่ม สุดท้ายพี่หลิงสวนกลับแบบปิดเกม ไม่ต้องฝากเจ้จัดการเอง แถมยังหยอดต่อ ขอคิวแล้วไม่ไปเดี๋ยวตีก้นนะ เล่นเอาน้องออมฮาลั่นตบมือรัว
ไม่ต้องฝาก เจ๊จัดการเอง เจ๊จัดการได้ไม่มีปัญหาไม่ต้องฝากทุกคน ผู้จัดการเจ๊เจ๊จัดการเอง
บรรยากาศมันเต็มไปด้วยความน่ารักความเขิน และการแกล้งกันไปมาจนแฟนคลับแซวกันสนั่นว่า เอ๊ะนี่เรากำลังดูไลฟ์ดาราหรือดูคู่รักคุยกันอยู่กันแน่ ถึงยังไม่รู้ว่าทริปทะเลเดือน 11 จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ แต่สีหน้าท่าทางของพี่หลิงบอกเลยว่า จริงจังเกินกว่าจะเป็นมุกเล่นๆเด้อ
<laughs> น่ะเดี๋ยวขอคิวแล้วไม่ไปนี่ตีก้นนะ นี่ ขอคิวแล้วไม่ไปนี่ตีก้นนะ
ไปจริง
โอเค
เขาขับรถไปเลยอะ